ไก่มาไก่มาเอาช่วยไก่เอา
อ๋อช่วยไก่
ช่วยไก่เฮ้ยเร็วเร็วไก่อยู่ไหนอะ
ไก่หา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 ไก่
เฮ้ยไก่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 อยู่ไหนไก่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 
หาไก่ไก่ไก่หาไก่ไก่มันมามันมา
เฮ้ย
ไอ้
เฮ้ย
อ้า
ไปแล้วเว้ย
อ้า
เฮ้ยไป
อ้า อ้ามันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมามันมาแล้วอ้ามันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วอ้ามันมาแล้วอ้า
เฮ้ย
อ้า อ้าเฮ้ย Wait a minute.
BOTUN BUNTO ผจญภัย
สวัสดีฮะ ทองกลับบ้านหลังจากการทำงานกะดึกอย่างเหนื่อยล้าระหว่างเดินผ่านสามแยกกับอ่ะ ยังอ่านไม่เสร็จเลย มา วันนี้เราอยู่ในเกม อะไร อ่ะ
Back Home ทางกลับบ้านจ้า
อันนี้อะไรอ่ะ ถ้าอยากออกจาก วัน วังวนวังวนนี้จึงทำให้ถึงจุดคะแนนผีแม่ก็ อันนี้เป็นร้านเหมือนร้านร้านร้านก๋วยเตี๋ยว อันนี้เซเว่น ทำไมมีรูปช้างเนี่ย เซเว่น
เซเว่นอีเลฟเว่นใช่ไหมอันนี้เซเว่นอีเลฟเว่น
เซเว่นอีเลฟเว่น เสียงอะไรอ่ะ ร้อนมากเลยทุกคนร้อน อันนี้เขาน่าจะขายหวย ตรงนี้มีศาลพระภูมิ ฮะอันนี้มันน้ำแดงเหรอ อันนี้ห้องน้ำมั้ง
ห้องน้ำอะไรเหรอที่โทรศัพท์อะสมัยก่อนนะลูก
อืม ให้เราไปทางไหนอ่ะ
ปกติอ่ะปกติไป
ปกติเดินตรงเหรอ
ใช่
หยุดตรวจ ตรวจอะไรอ่ะ
เป็นวัดอะลูก
อืม
ใครเสีย
ใครเสีย เอาไปแช่ตู้เย็นใหม่เลยใครเสีย อันนี้พระ น่าจะเป็นวัดนั่นแหละ โอ้พระจันทร์เต็มดวงโอ้
ปกติ
ปกติ
นี่ไงไหมหนึ่งเนี่ยปะนี่ไง
เพลงอะไร อ่า หนึ่งแล้วนะฮะ
โอเคไปมาดูหนึ่งหนึ่ง
โอ้ย
เฮ้ย
ว่าและอะไร
ลุงเขายังไม่ตุยแน่เลยลุง
แล้วเปิดมาได้ไงอะ แรงเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ผิดปกติไหม
ผิดปกติ
ไป
เดี๋ยวตรงนั้นมากเลย คิดว่ามันเป็นแบบว่า พวกกระสืออะ <laughs> อิเลฟเว่น เฮ้ย Wait a minute. นึกว่าอะไรอ้าว มาแบบไม่บอกเลยนะ
นางลำนี่หว่า
ใช่
ซอสหอยนางลำ
ซอสหอยนางรำเอ๊ะ มันต้องนางลมไม่ใช่เหรอเอ๊ะเอ๊ะรู้สึกว่ามันเดินมาหาเรา ตอนที่เราหันใช่เออใช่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 
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
ถ้าเกิดเราหันหลังมันก็จะเดินมาหาเราเรื่อยๆนั่นไงว่าแล้วนี่
วาย <laughs> เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย ทำไมมันเดินมาได้อะ
เลือกไปยังไงลูก
ไม่รู้อะ
นี่มันตันอะ อันนี้อาเจโว้ยอาเจ
โอ้ ย
เอ้
อ้าว
ยอาเจเอ้
เอ้ย
ยเจโว้ยไปแล้วเว้ย
เออ อ้า
ไป
อ้า
ไป
อ้ามันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมามันมาแล้วอ้ามันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วอ้ามันมาแล้วอ้า
เฮ้ย
อ้า อ้า
ไปเว้ยไปเว้ยเฮ้ย
อ้า มามาว้ายระวังว้ายว้าย
เฮ้ย
ไปมาเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าเข้าไม่เข้ามาเข้ามาเข้าเข้า โอ้ย
เอาหมด
หายแล้วโอ้ย
หาแล้ว นี่คือการล่าท้าผีครับในวัดร้างแห่งหนึ่ง เรามาพบกับบ่อน้ำนะครับ เอ้า
เอ้าตุยเหรอ
จมน้ำเฉยทุกคน
อยากดูข้างบนสิ
No, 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 no.
จมน้ำ จมน้ำเฉยทุกคน
มันไม่ขึ้นดีๆมันมีด่างจะขึ้นก็ไม่ขึ้นเนาะ
การผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยหมดกันเล่นมาห้าด่านเมื่อกี้จมนะ หลอนปะ
มันยังหลอนแบบว่าเสียงเดินตรงไม้แล้วก็หญ้า
หลอนปะ พี่แจ็คครับนี่คือการล่าท้าผีนะครับ ปกติทุกคน
ปกตินะคะ
โอ
โอ้้
รอดไปรอดไป
ยขนลุกขาเลย
ไปนะจ๊ะ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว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 ทุกคนเกินยาซุนเอ้า
<laughs> อะไรอะมันอะไรผิดปกติอะ
อ้า
เฮ้ย
เฮ้ย
Oh my God!
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตัวกินไก่
กู กูกินไก่อาบ้าอาบ้าผิดปกติผิดปกติผิดปกติ
ไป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 
ไปฝั่งนู้นสิ
ไอ้ไก่ไก่ไก่
เฮ้ยไก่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 
มันมากินไก่ใช่ไหมเราช่วยไก่เปล่าช่วยไก่ไก่มาไก่มาเอาช่วยไก่เอา
อ๋อช่วยไก่
ช่วยไก่เฮ้ยแล้วแล้วไก่อยู่ไหนอะ
ไก่หาไก่หาไก่หาไก่
ไก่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 อยู่นี่ไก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 ่
หาไก่ หาไก่ไก่ไก่ หาไก่ไอ้เราเรา
เฮ้ย
ไอ้
เฮ้ย
เดี๋ยวดีๆมันจะมากินไก่
ไก่ไก่ไก่
กินเอาไก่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 กินเอาไก่มันจะกินไก่เราแล้วมันจะกินไก่แล้ว
ไก่ เฮ้ย
มันจะกินไก่มันจะกินไก่
ไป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 
ไปไปไป
ไป
ไก่ครบยังไก่ครบยังไก่ครบยังไก่ครบครบแล้วเหรอ
ไก่กบแล้ว แล้วนุ่นไก่ป่ะนุ่น
ไปไปเอาไก่ไปเอาไก่ไก่อยู่นั่นไก่อยู่นั่น เอาไก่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 พี่บอกมาพี่บอกเอ้ยพี่บอกมาเอาไก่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 
โว้ย ไก่
เราต้องเก็บไก่ให้ได้ เก็บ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 อีกอ้าวเอา
อ๋อไปแล้วไปแล้วโอ้
โอ้ เอ้ยเก็บไก่อ้าว
เอา
อะไรอะ มันหาเราอยู่อะบ้าตอนเนี้ย
มันอยู่ไหนวะลูก
ผีปอบนั่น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 เอาอย่าบ้าตา
ไปไปไก่อยู่นี่ป่ะ
ไม่รู้ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่ไม่ไม่ไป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  มาแล้วมาแล้ว
มันมาแล้วเหรอไหนโอ้มันมาแล้วอ้าวไปไปผิดปกติผิดปกติผิดปกติ
นะ
ผิดปกติ
วาย
ผิดปกติไปไป
ผิดปกติ ไปไป
เข้า
โกกินไก่เข้าไปหลอนเลย
ร้อนจริง ท่อท่อท่อมีอะไรไหมไม่มีอ้าเสียว อ้า
เราบ้านเจอไปแล้วลูกไม่น่าเจออะไรหรอก
น้ำมี โอ้ยในวัดนี่แหละโอ้ยหยอ
ปกติ
ปกติ อ่ะ
มันมืดป่ะ
มันมืด มันมืดมันมืดเพราะอะไรว่ามันต้องมีอะไร เอ๊ะ
เอ๊ะอะไร
เอ๊ะ
อะไรอะไร
อะไรอะไรอ่ะปลาปลาทำไมปลาสีเขียวๆอ่ะอุ้ยเขาได้เลย
คนเราเจอสิ่งผิดปกติในวัดแล้วนะครับ
ใช่
คน
ปลาตัวสีเขียว
ปลาอะไรเขียวๆเฮ้ยมันมองเราเลยลูก
ใช่
มองเราเลยทุกคนดูดิ
หลอนนะ
อาจารย์เอ๋
อุ้ยหลอนนะเขียว
อาจารย์เอ๋ตัวเองลงมาทำไมในน้ำอ่ะร้อนเหรอบ๊ายบายเจอกันวันใหม่นะ เอ๋
ไม่ต้องเจอหรอกไม่ต้องไม่ต้องมาไม่ต้องมา
ผิดปกติ
ผิดปกติ
ขี้หนึ่งอัตรา
คนขี้ขี้ขนลุกเลยเนี่ยอุ้ยอะไร อุ้ยมาเล่นอ่ะปะอันนี้อะไรศูนย์อุ้ยหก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 
คนหลอดไฟมันดับมันแตกทุกคน
โอ้ย วาย
วายวาย
วาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยผีนางตามผีนางตาม
เฮ้ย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 
วิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งผิดปกติ เอาเอาเอา
เฮ้ย
เอามาหันดีๆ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 มีสติจงปัญญา
เฮ้ยมีสติจนปัญญาเลยเหรอ เฮ้ยไปเว้ย
เฮ้ย อ้าวเริ่มใหม่แล้วโอ๊ย
มันวิ่งเร็วเกินไปอ่ะ โอเคเซเว่นอีเลฟเว่นบอกเฮ้ย เฮ้ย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  โทรศัพท์ใครมารับสายด้วย
ดู
รับสายไหม ฮัลโหลแถวไปส่งมาแถวว่ะ
ว่าหันไปดูข้างหลังสิหันไปดูข้างหลังหันไปดูข้างหลัง
เฮ้ย ทำไม
อ้าวทำไมเขียวเขียวลอยอยู่
เออว่ะ
ออกไปแล้วจังหวะนี้เลยป้า น้องเข้าไปในวัดนี้
ว้าว
โอ้อ๋อ งานลอยกระทง นี่ไง
เอ้ย เอาลำหน่อยลูกอะ เฮ้ยเฮ้ย
ผิดปกติ
ผิดปกติ
เดี๋ยวก็ยี่สิบ
อ้าว
ว้าสามเรียกมาราธอน
เอ้ย
เอ๊ะ เอ๊ะ อ๋อเขามาเชียร์มาราธอนเราวิ่งไง
เอาเหรอ
ใช่ป้าดูข้างบนหน่อยสิมันเป็นเลขศูนย์หรือเลขอะไรเลขหกว้าว
นี่คือการวิ่งมาราธอน กับผีนะทุกคนเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเก็บไปเก็บมาเลยใช่ไหม
ไม่รู้ดูก่อน
เออเฮ้ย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 
ไม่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 มันต้องได้มันต้องได้ เอ๊ะเป็นไง
โอเคโอเคใช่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  ไปครับ
ไปครับผิดปกติ
เย้ขอบคุณมากเลยอะไร
เย้ แต่แต่เล่นเป็นอย่าเล่น ว้าวว้าว ว้าว
แปดแล้วทุกคน
เย้ นั่นนะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ๊ยเฮ้ยเฮ้ยบ้าเฮ้ยบ้า
เฮ้ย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 
เฮ้ย อะไร
จ้าจ้าใจเย็นจ้า
จ่านิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเอาชิบหายแล้ว
เอาไปเอ้ยไป
เฮ้ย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 
บ้าบ้า อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเต้นตอนนี้ เอ้ยจ่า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 วิ่งเร็วบ้าจ่าวิ่งไปบ้าบ้าอย่าอย่าดูแต่จ่าผิดปกติไปไปไป จ่าจ่าเอ้ยบ้าเร็ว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 อย่าดูแต่ตรงนี้เข้าเข้า
เฮ้ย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  จ่าขยับเฉยว่ะ
จ่าไม่ฉุยจ่าขยับฉุย กำลังเต้นมันๆเลย
เกือบลุกขึ้นเต้นแล้วเมื่อกี้
แต่ไม่มีฟิลเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยรถชนไม่ดีนะบาปนะเธอ
ตำรวจช่วยด้วย
มีคนเมาแล้วครับ
ปกติ
ผิดปกติ
อ่า
อะไรอะ
เห็นอะไรไหมลูก
เห็นอะไรฮะ
เห็นไหม
เห็นอะไร
เห็นแล้วยัง
อะไรโอ้โห ช้างตัวแปลกๆเอ๊ะ
เฮ้ย ช้างก้านกล้วยช่วยด้วยมีคนทรมานช้างช่วยด้วย
ตูดช้าง
ก้านกล้วยผิดปกติ
เฮ้ย
ชิอะไรวะ จ่ามายิงเคารพธงชาติตรงนี้ทำไมวะ เฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
ชิบหายแล้ว ชิบหายเอาไม่ไปทางนี้ เฮ้ย
อ๋อเราไม่อยากไปตัวอีกที
คือมันมันหลอนภาพหลอนทุกคนเราเห็นภาพหลอนเฮ้ยเว้ยผิดปกติ
โอเค
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอีกวะ อะไรอีกวะ ชิบหายเลยมันมาเลย
ว้ายมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว ไปเร็วๆเลย
ว้ายมาเร็วมาเร็ว
ป๊าป๊า
เฮ้ยไม่ได้กินฉันหรอกรอบนี้ฉันวิ่งเร็วว่ะปกติ
เอ๊ะ
อันแน่ผีปอบได้ปะ
ไม่รู้
เฮ้ย เอา เฮ้ย
อ้าว
มันหลอนมันหลอกเราแบบนี้ได้ไงวะ ปกติปะ
ปกติค่ะ
ถังน้ำแข็งนี่ไม่มีอะไรพี่
ใช่มาดูหลายรอบแล้ว
ปกติ
ปกติ
เฮ้ย
ช้างคอนเสิร์ต
โย มาแล้วโอ้ พอมากเลยพี่กระดูก
เพราะว่าเลยพี่กระดูกเอง
ใช่อุ้ยเก้าเว้ย อันเดียวอันเดียวอันนี้ต้องดูอัน
ว้าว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 
แล้ว
ไม่ผิดปกติ สักแหละ
ปกติเนาะ
ใช่
ปกติ
ให้ไปถึงสิบเร็วๆเถอะสาธุเก้าเก้าเย้สิบแล้ว
เย้ ในที่สุดทองก็สามารถหาทางออกจากวังวนประหลาดได้
ได้เดินทาง ว้า
ไอ้ทอง
ทองเราชื่อทองนะคะ เออ
ทองวิ่งผ่านวัด
ว้า ทอง กลับถึงบ้าน
ในสุดทองเราก็ถึงบ้านเรียบร้อยนะครับ
อันนี้อ่านว่าอะไรอ่ะ
N แปลว่าจบ
จบ จบแล้วเย่ เดินทางกลับบ้านในทางสามแยกจบแล้วค่ะ ภาพสวยมากๆเลย
เกมคนไทยน่าอุดหนุน
ใช่ ว้าว
แต่ว่าไอ้พวกผีอะไรมันน้อยไปหน่อยนะคุณนะ ไว้เจอใหม่
ครับ ขอบคุณครับที่เล่นเกมผมนะครับขอบคุณครับขอบคุณค่ะ
ไว้เจอใหม่เกมหน้าวันนี้ลงไลน์ดีกว่าทุกคนไป